สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ อยู่กับทางด้านของพี่จอยโสภาและทีน่าสุพัฒกิจค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่จอยสัปดาห์นี้ตื่นเต้นดีไหมคะ
ตื่นเต้นเรื่องอะไรคะ
โอ้ยก็บ้านเกิดเราสองคนนะสิคะ ในแถบภูมิภาคยุโรปอะค่ะพี่จอยทั้งฝรั่งเศสนะเขาก็ขู่วางระเบิดกันใช่ไหมคะ
นะ ทำตาโตเลยทันที
เอาแน่นอนเดี๋ยวเขาไม่เชื่อนะคะ สวิสไงสวิสบอกว่าอยู่ดีๆ
อืม
ไม่เอาแล้วไม่ผูกค่าเงินกับยูโรละ
อืม
อ้าวไม่ตกใจหรอ
ไม่ตกใจหรอกเขาลุ้นข่าวดีอยู่เขาจะไปประชุม ECB
ลุ้นด้วยเหรอ คุณมาริโอดากรี
<laughs> เขาอยากเห็น QE เขาอยากเห็นเงินจากต่างชาติเข้ามาอย่างเงี้ย
โอ้โห แต่ว่า
ใช่ปะ
ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยไปไหนเลยนะ ดูอึดอัดมากสงสัยกินไปเยอะ
ตลาดหุ้นใช่ไม่ใช่เรา
ตลาดหุ้นนะเราเพรียวแล้วนะวันนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยุโรปก็ดี เรื่องของอะไรนะความอึมครึมจากวิกฤตราคาพลังงาน
อืม
ยังคงต่อเนื่องใช่ไหมพี่จอย
ดียิ่งอึมครึมแบบนี้ดี ราคาบ้านเราลงตั้งเยอะนะ
อ๋อคนใช้รถอะ happy นะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ แต่ว่าพอน้ำมันลงเยอะๆเยอะๆแบบนี้เนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเราฟังไปนิดนึงละ
ใช่ถูก
ว่าเราอยากจะรอวยอยากจะรวยกัน แต่ว่าสัปดาห์นี้ยังไงต่อดีอะ
เราจะมารอวยจากวิกฤตราคาพลังงานกันอย่างต่อเนื่องได้อย่างไรกันบ้างใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Stock Signal ในช่วงรวย Special นะครับ
อ่า จากสัปดาห์ที่ผ่านมาเราคุยเรื่องน้ำมันนะ
ใช่ประเด็นร้อนที่เราหยิบยกกันมานะครับมันคือเรื่องน้ำมันที่ผันผวนมหาศาล
เพราะว่า ผันผวนมากผันผวนในทางลงนะ
ในทางลงในทางลง
แต่ว่าคือในแง่ของ มีผู้เสียก็คือราคาน้ำมันลงมาเนี่ย
ใช่
มันต้องมี opportunity อะไรบางอย่าง
อาจากสัปดาห์ที่แล้วที่เรานั่งคุยกันนะครับเราเห็นเรื่องการอันนี้คือกราฟของน้ำมันเนี่ยตลอดตั้งแต่ช่วงปี
อ่า
2008 ถึงปัจจุบัน
ให้เห็น history มา
ที่เราเกริ่นไว้ว่าคราวที่แล้วตอนก่อน 2008 ขึ้นไปถึง 140 เหรียญต่อบาร์เรล
ครับ
แล้วช่วงวิกฤตซับไพรม์เนี่ยลงมาที่ 30 เหรียญ
ใช่
ช่วงนั้นก็หวือหวากันไปช่วงหนึ่งนะครับแต่รอบนี้เนี่ยจาก
อืม
110 เหรียญเนี่ยช่วงต้นปี 2014 ลงมาถึงปัจจุบันเนี่ยโอ้โหลงมาตอนนี้ต่ำกว่า
ครับ
50 เหรียญ
เป็นครึ่งอ่ะลงเป็นครึ่งอ่ะ
ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ
อ่า
ที่เราวิเคราะห์ไปคราวที่แล้วเนี่ยเรามานั่งมองว่าเอ๊ะรอบนี้กับรอบที่แล้วมันต่างกันตรงไหน
รอบที่แล้ว
นะครับ
demand shock
รอบที่แล้ว
รอบนี้
รอบนี้
Supply ล้น
ใช่ มันต่างกันตรงรอบนี้ผู้ผลิตผลิตมากเกินไปนะอเมริกาเข้ามาในตลาดที่เราเห็นในเรื่องของ
ครับ ใช่
shale gas
ใช่
นะครับแล้วโอเปกไม่ยอมลดกำลังการผลิต
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นประเด็นคือที่เรามานั่งดูกันเนี่ยสัปดาห์นี้ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์
อ่า
และนักทุนระยะสั้นกับนักทุนระยะยาวเนี่ยแต่ละคนควร
อืม
จัดการบริหารพอร์ตยังไง
ควรทำยังไงนะครับเอาเรื่องไหนก่อนดีปื๊ด
อ่า
อืม
แน่นอนผู้เสียประโยชน์เนี่ยคือผู้ผลิตแหละ
ใช่
ใช่
ผู้ค้าขายน้ำมัน
แน่นอน แน่นอน
แน่นอนอันนี้ของตาย
ใช่อยู่ๆว่าวันหนึ่ง
โดยเฉพาะ ขายของเหลือราคาครึ่งนึงอ่ะ
ขายไป ใช่
เออ
ทำใจลำบาก
เออ
อืมแต่ว่าถ้าบอกว่าพูดได้ประโยชน์เนี่ยผมว่าประเทศไทยนี่ไม่น้อยหน้าใครนะ
เออ โอ้ได้เหมือนกันเหรอ
อ้าว
เราใช้น้ำมันเยอะนะ
กลุ่มปตทเนี่ยนะ
เออโอ้โหครับถ้าดูตัวเลขแล้วจะตกใจครับประเทศไทยเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำมันเนี่ยคิดเป็น
ยังไงครับพี่
12% ของ GDP
โอ้โห
โอ้โห เราใช้จ่ายเรื่องน้ำมันเยอะนะ
อืมเทียบกับเทียบ
เอาอย่างนี้เงินก็จะเข้ามา
เข้ากระเป๋าเรา
เข้ากระเป๋าคนมากขึ้น
ใช่อยู่ๆ
คือสเปนน้อยลงก็ยังอยู่ในกระเป๋ามากขึ้นอ่า
เออจ่ายน้ำมันน้อยลงเออใช่ไหม
อ่า
แต่เราก็คงไม่ save มากขึ้นเราก็คงเอาเงินก้อนนี้แหละไปใช้ที่อื่นต่อ
เออ อ๋อ
นั้นการบริโภค ในประเทศจะต้องดีขึ้นไหมพี่นิด
เออ ก็ต้องดีขึ้นต้อง
เอ
อ่
ดีขึ้นดีไหม
อ
า
ตอนนี้เติมน้ำมันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยถังละ2,000
ครับ เออเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เป็นไงนะสบายตัวขึ้น
อ่
เออ
แล้วคุณปิ๊กเก็บเงินมากขึ้นป่ะ
า
เก็บมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเอาไปทำอย่างอื่นแทน <laughs> นะอย่างนี้ก็ถือว่าเราก็ได้ประโยชน์นะ
ใช่
ครับ
ใช่
เทียบภาพกว้างๆเนี่ย
อืมภาคขนส่ง
ภาคขนส่ง
อืม
ต้นทุนถูกลง
กลุ่มที่เขาเรียกว่าใช้บริโภคน้ำมันเยอะๆเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะภาคขนส่งนี่
ใช่
คอสเรื่องน้ำมันนี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของเขาได้ครับพี่
ประมาณ1ใน3
1 ใน 3เลยทีเดียว
โอ้โห
1ใน 3อย่าลืมนะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยเราคิดถึงแต่บริษัทที่เกี่ยวกับเครื่องบิน
อืม
ล่าสุดนี่นะเราไปเจอลูกค้าลูกค้าเราทำประมงมีเรือหา
อืม อ่า
อืม
ปลา
ครับ
โอ้โหบอกว่าราคาน้ำมันอย่างนี้ happy เลย
อ่า
happy อีหลี
อย่างนี้ก็คือได้ผู้ได้ประโยชน์
ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วอย่างถ้าอย่างสมมติคุยในเรื่องราคาน้ำมันแล้ว เรามองว่าเฮ้ยสายการบินน่าจะได้ประโยชน์อย่างนี้เนี่ย
อืม ใช่
เพราะว่าไอ้ธุรกิจประมงเนี่ยอยู่ในตลาดคงไม่ค่อยเยอะนะ <laughs> เออสายการบินดีไหมเออเออซื้อเลย
แต่มีสายการบิน เอาซื้อเลยได้ไหมซื้อเลยได้ไหม
สายการบินก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัว hedging นะครับ
อ่า
hedging เนี่ยไม่มีใครทำ100%นะจริงๆอ่ะ
อ่า
อา
ส่วนให่ญ่เขาจะทำกันอาจจะ30
อย่าง hedging ของสายการบินคือซื้อน้ำมันล่วงหน้าไว้
50 ล่วงหน้าซื้อน้ำมันล่วงหน้า
ล็อกต้นทุนไว้ก่อน
ใช่
เอาอย่างนี้ก็แพงเลยครับถ้าเขาล็อกต้นทุนไว้ก่อน
คนที่เราเห็นทำมากที่สุดเนี่ยสัดส่วนประมาณสัก 50%
อ่า
คือเขาบอกว่าเวลาเราดูในเรื่องของน้ำมันเนี่ย
ครับ
มันดูยาก น้ำมันเนี่ยเป็นสินค้าที่โอ้โหหลายคนบอกว่าขึ้นมันลงหลายคนบอกว่าลงมันขึ้น
อืม ผันผวน อืม
อืม
ฉะนั้นวิธีการทำ hedging เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำกันอย่างอ่ะ50%ไว้ก่อน
อ่ากักกัก
ที่เหลือเนี่ยก็ซื้อค่อยๆตามปีปฏิทินไป
อื
อืม
อย่างนั้นแล้วก็มาขายตั๋วล่วงหน้า
ม
อ่า
การทำ hedging ทำให้เรารู้ค่าใช้จ่าย เราก็มาขายตั๋วอย่างเวลาเราจองเนี่ยบางสายการบินเนี่ย
อืม ครับ
อ้าวล่วงหน้า3เดือนเห็นไหม ราคาถูกกว่าปัจจุบัน
อ่า
เพราะว่าเขาสามารถรู้ได้ว่าโอเคจะมีคนขึ้นเท่าไหร่
รู้รายได้ล่วงหน้าละอืม
ต้นทุนเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่เห็นไหมอันนี้ก็เป็นวิธีการจัดการของเขา
อืม ครับ
อืม
นั้นต้องรอจังหวะนิดนึง
คุณปิ๊กมีเห็นบอกมีเรื่องเทคโนโลยี
อ๋อ
จะเล่าให้ฟัง
ก็อย่างทุกวันเราเนี่ยเรา
อืม
คุ้นเคยอยู่แล้วเรื่องรีไซเคิลเพราะว่าอย่างอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยโลกเรามันไปทางพลังงานทางเลือกกันเยอะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นลมโซล่าต่างๆเนี่ยซึ่งก็
อ่า
อืม
ช่วยประหยัดทำให้ไม่ต้องใช้น้ำมันมากขึ้นนะในการผลิต
คือเทคโนโลยีใหม่ทำให้น้ำมันคนใช้น้ำมันน้อยลง
ใช
อย่างรถ่ยนต์ใหม่ๆถูกกว่ารถยนต์เก่าตั้งเยอะถูกไหมใช้น้ำมันน้อยลง
โอ้คุณเห็นดิไฮบริดอย่างเงี้ยใช่ไหมเติมนิดเดียว
ใช่ เดี๋ยวนี้ไฮบริดนี่ประมาณเท่าไหร่20กิโลลิตร
เออ
20กว่าโลลิตร
โอ้โห
อืม
อย่างนี้มันก็
แล้วต่อไปนี่กำลังจะมีไฮโดรเจนอีกใช้น้ำเลย
อ่ามีไฮโดรเจนอีกใช่
อืม
ทำให้เรามานั่งคิดว่า ราคาน้ำมันเนี่ยมันจะกลับไปยืนร้อยเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
คงไม่ใช่ง่ายนะ
คงไม่เร็วนะ
อืมใช่
คงไม่เร็วและโดยเฉพาะเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยนะรีไซเคิล
ใช่ไหม
reuse เนี่ย
อืม
อืม
ปัจจุบันเนี่ยนะโอ้ล่าสุดนี่มาเลย
อืม อืม
คุณบิลเกต
บิลเกตนะ
อืมทำอะไร
อ้าวเพราะว่าเทรนด์ตรงนี้กำลังมาไง
อ่า
เทรนด์ว่าเอ้ยใช้เทคโนโลยี renewable
อ่า
อืม
ทิ้งไม่ทิ้งเอามาใส่ใหม่
อ่า
run ออกไปเป็นพลังงาน
โอ้เขาทำอะไรอ่ะ
อ่า
นี่ล่าสุดนี่เครื่องกรองน้ำ
อืม
เอามาจาก human waste
คืออะไร
human waste อ้าว
คืออะไร
ของหนักเลย
ของหนักเลยเหรอ
โอ้ยแล้วไงแล้วไงแล้วเขาทำไง
แกออกมาเลยนี่โอ้โหแกรวบรวมมาเอาอุจจาระ
อ่า
เอามากรองเป็นน้ำ
อ่า
อ่า
แกดื่มโชว์เลย
เหรอ
โอ้โหย
แล้วบอก delicious water
เฮ้ยเขาตัดต่อเปล่า
นี่อ่ะ เอ้ยของจริงของจริงแล้วเขาบอกว่าไอ้เครื่องนี้มันทำให้
เหรอ กล้าไหมกล้าดื่มไหม
ก็แกดื่มมา แล้วบอกนี่ได้มาปุ๊บเนี่ยนะ ได้ทั้งน้ำสะอาด
อ่า
เพราะแกเอาไป burn เอาไปเผาเป็น
อ่า
อ่า
พันองศาเซลเซียสเลยนะ
อ่า
และส่วนหนึ่งได้เป็น ash เป็นถ่าน
อ่า
และได้เป็นไฟฟ้าด้วย
อ๋อโอ้
อืม
อย่างบอกแสนคนเนี่ยนะ
โหสุดยอดสุดยอด อืม
ได้น้ำประมาณ 80,000 กว่าลิตร
อื
โอ้โ
ได้
ม
ห
พลังงานอีก250 กิโลวัตต์ แล้วบอกไอ้เครื่องนี้เนี่ยบอกโอ้โหกำลังจะเอาไปประเทศที่
อืม
แห้งแล้ง
เออ
ทุรกันดารหรือ
โชค
เขาต้อง
ว่า
ดีแล้ว
ดีใจกันแน่ๆเลยอ่ะ
เออ
ก็ไม่ทราบ
เราได้ดื่มน้ำอุจจาระกันแล้ว
ไม่ทราบว่าจะดีใจหรือเสียใจ
นะ
นะอันนี้เนี่ยแต่ว่า
ถ้ามาขายในเมืองไทยเป็นไงเนี่ย
โอ้โห supply เราเพียบ
เออ
เทศกิจเทศบาลเนี่ยโอ้
โอ้โ
เออ
โหนะมาปุ๊บนะแล้วก็เอาเครื่องของคุณบิลเกต
ห
อ่า
มาปุ๊บต่อท่อเข้าไป
อ่าดื่มโชว์
ก็ต้องเรียก
กลายเป็นน้ำมะนาว
เรียกทั้งเทศบาลเรียก ทั้งผู้ว่านะมาดื่มโชว์กัน อันนี้ช่วยนะ
อ่า
เขาเรียกว่า
คือตอนนี้เทคโนโลยีมันเยอะมากอ่ะถูกไหมที่มา
โอ้เยอะมากไม่แต่บ้านเราเนี่ยนะ
กับ
คือคุณบิลเกตเขาทานโอ้ delicious water เนี่ยนะมาบ้านเราเนี่ยอาจจะรสแซ่บๆหน่อยนะ
อืม
อ๋อ
เพราะพวกเรากินเผ็ดกันไง
น้ำเผ็ด
ส้มตำเยอะ
อ๋อไม่ไหวว่ะผมว่า
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างไงว่าเฮ้ย
อืม
อ่า
เรื่องเทคโนโลยี
เทคโนโลยี อืม
คือไม่มีของเสีย
ใช่สมัยก่อนบอกว่ากลัวน้ำมันจะหมดโลก
อ่า
อ่า
ตอนนี้เนี่ย
มันล้น
ผมว่าความคิดคนเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนไปละเปลี่ยนไปละ
พอเทคโนโลยีมันมาเนี่ย
แล้วเอาไงดีกับการลงทุน
อย่าง
ท่านใน
ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยกลุ่มน้ำมันเนี่ยต้องทำยังไง
พินิจมองไงครับ
ถ้าสั้นเนี่ยผมไปเล่นกลุ่มอื่นดีกว่า
อ๋อ
ง่ายกว่าไปเล่นกลุ่มที่ได้ประโยชน์
จากราคาน้ำมันที่มันลดลงเนี่ยนะ
เล่น จากราคาน้ำมันจากการบริโภคจากอะไรง่ายกว่า
อืม
สำหรับการเทรดสั้นนะ
อืม
อ่า
แต่ถ้าคน
เพราะมันครับ
ในมุมมองของนักทุนเนี่ยที่มองระยะยาวเนี่ย
ถ้าลงทุนระยะยาวเนี่ย อย่างแพทเนี่ยนักลงทุนระยะยาวเนี่ยทำไง
จะทำไง เออ
ถ้าระยะยาวเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมอาจจะมองว่าเป็นช่วงจังหวะในการเก็บระยะยาว
อืม
นะครับแต่ว่าก็ดูจากกราฟเนี่ยกว่าจากข้างล่างใช่ไหมคุณปิ๊กจากข้างล่างตรงนั้นเนี่ย
ข่าวรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วเนี่ย
จาก oversold แล้วขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยมันใช้เวลาเป็นปีเลย
อืม อืม
นะครับดังนั้นใครซื้อตรงนี้เนี่ยมันถ้าดูจากทรงเนี่ยมันอาจจะยังไม่ขึ้นทันที
ครับ
อืม
ดีไม่ดีอาจจะลงต่ออีกหน่อยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นประเด็นคือมันอาจจะเป็นจังหวะค่อยๆทยอยเก็บสำหรับนักทุนระยะยาว
อืม อืม
แต่คือระยะยาวที่คือต้องระดับปีละ
นะครับ โอ้ยาวมาก
อ่า
เป็นปีละ
ระดับปีระดับปีเราไม่เรียกเราไม่ใช่การเทรดแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ต้องการผลตอบแทนเร็วเนี่ยอาจจะต้องมองอย่างไปในกลุ่มอื่นที่ได้ประโยชน์ถูกไหมครับในเรื่องของการบริโภคอะไรที่ของคนไทยน่าจะเพิ่มขึ้น
อืมอืม อืม อืม ใช่ใช่แหมระดับนี้เรายังซื้อกันเลย
นะครับ
ลงมาระดับนี้ทำไมจะไม่ซื้อ
โอ้โห
แต่ต้องปรับ mindset ให้ถูกว่าคุณเป็นนักลงทุนประเภทไหน
แบบไหน
ใช่ถูกต้อง
คือถ้าระยะสั้นแน่นอนอาจจะยัง ใส่ตรงนี้ไปเหมือนจะเป็นการรับมีด
อืม
ระยะสั้นรับมีดแน่นอนนะครับ
ก็รอให้ฟอร์มตัวหน่อยอะไรหน่อย
อย่างน้อยให้ RSI มันเริ่ม
โค้งหน่อย
โค้งหน่อยนะ
โค้งหน่อยทำสะพานโค้งหน่อย
อืม อืม
นะครับ
วันนี้ก็
ก็ ครบถ้วน
ชัดเจนครบถ้วนเกี่ยวกับเรื่องราคาน้ำมัน
อืม
นะฮะแล้วคงจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ
สำหรับ Robiol Special นะครับเราเจอกัน
นะครับ
แหมหนุ่มๆเนี่ยเขาช่างเปรียบเทียบเนาะไปหาวิวัฒนาการต่างๆมาให้เราได้ครื้นเครงกันอยู่เรื่อยๆเลยพี่จอย
เรียกว่าขำไปด้วยมีความสุขไปด้วยแล้วก็รู้เรื่องเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของการลงทุนด้วย
ใช่แล้วสุดยอดจริงๆนะคะแต่เชื่อมโยงมาการลงทุนแบบนี้เนี่ยอีกหนึ่งมิติที่เราต้องพลาดไม่ได้เลยก็คือว่าและตลาดที่ดูอึดอัดแบบนี้ที่เราคุยกันไปรวมถึงปัจจัยสัปดาห์หน้า
อืม ยังไง
มันเยอะเหลือเกินใช่ไหมที่จะเข้ามาเนี่ย
ใช่แล้วหลายคนเริ่มที่จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแบบพอลงมาขนาดนี้ 1,500 จุดเอาไงดีนะจะรับอยู่รับไม่อยู่โอ้ยหลากหลายคำถามนะคะ
คือรับอยู่หรือรับไม่อยู่เนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าอึดอัดมากเลยจริงๆกับการปรับกลยุทธ์ช่วงนี้แต่ต้องบอกค่ะว่าไม่ต้องอึดอัดไปเพราะว่าถึงแม้ตลาดจะวิ่งกรอบแคบๆแบบนี้เนี่ยหุ้นดีๆที่มีโอกาสในการลงทุนเนี่ยเราจัดมาให้เต็มอยู่ละ
อันนี้แหละที่อยากได้
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้อดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
นะ
วันนี้นะครับเราจะมาปูพื้นฐานกันนะครับกับ candlestick หรือการอ่านราคาด้วยกราฟแท่งเทียนนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับ แท่งเทียนนะครับจะประกอบจากราคาทั้งหมด 4 ประเภทนะครับ Open High Low Close นะครับหรือราคาเปิดราคาปิดราคาสูงสุดและราคาต่ำสุดนั่นเองนะครับ เราสังเกตที่ตัวอย่างเรานะครับถูกเรียกว่าแท่งเทียนเพราะว่า จะมีตัวแท่งนะครับแล้วก็มีตัวไส้นะครับตัวไส้นะครับจะบ่งบอกราคาสูงสุดและต่ำสุดของวันนะครับส่วนตัวแท่งเทียนเองเนี่ย จะบอกเราว่าราคาปิดและราคาเปิดของแต่ละวันนะครับอยู่ที่ระดับราคาไหนนะครับทีนี้จะมีการใช้สีนะครับมาช่วยทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ ถ้าแท่งเป็นสีเขียวนะครับหรือบางคนชอบใช้สีขาวนะครับได้เหมือนกัน แปลว่าราคาปิดเนี่ยนะครับปิดสูงกว่าราคาเปิด แปลว่าหุ้นขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้ากลับกันนะครับถ้าแท่งเป็นสีแดงนะครับหรือสีดำ แปลว่าราคาปิดนะครับอยู่ต่ำกว่าราคาเปิด หรือดูอีกแง่หนึ่งก็คือราคาหุ้นตกนั่นเอง
จริงๆแล้วผมให้ความสำคัญกับเรื่องแท่งเทียนมากเลยนะครับแต่หลายๆคนอย่างเช่นมือใหม่เนี่ยจะ เหมือนกับว่ามองข้ามมันไป แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์สำหรับเรามากฮะเพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกของ ราคาหรือว่า price action
ครับถ้าเทียบกับการดู indicator นะครับแท่งเทียนนี่ให้น้ำหนักมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่อนข้างจะมากครับเพราะว่าแท่งเทียนจริงๆแล้วอ่ะมันคือพื้นฐานของการทำ indicator หลายๆอย่าง
พูดง่ายๆเลยแท่งเทียนเนี่ย
อย่างเช่น MACD ใช่
ก็คือเป็นราคาดิบเลยถูกไหม
ใช่ใช่
แต่ว่า indicator ที่เราชอบใช้กันเนี่ยสุดท้ายแล้วก็เอาราคาพวกเนี้ย มาคำนวณอยู่ดีเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ตัวอย่างแท่งเทียนกันบ้างดีกว่านะครับนี่คือบางส่วนนะครับของรูปแบบแท่งเทียนจุดสำคัญจริงๆแล้วอยู่ที่ว่าเราเข้าใจมันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามือใหม่หลายคนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
พยายามจะไปจำว่ารูปแบบนี้ชื่ออันนี้นะครับแต่สุดท้ายอาจจะไม่เข้าใจพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
อืม ใช่คือจริงๆแล้วชื่อมันไม่สำคัญเท่ากับเรื่องราวของมันนะฮะ
สำหรับคุณอ้ำนะครับมอง pattern hammer ยังไงบ้างที่หน้าตาเหมือนค้อนเนี่ย
ครับมันคือ reversal bullish pattern นะครับก็คือจะมีราคาขายลงไปแต่จะมีคนที่จะซื้อให้ราคากลับขึ้นมาใกล้ๆราคาสูงสุดครับ
นี้ก็เป็นแท่งเทียนที่มีแนวโน้มที่
ใช่
ไปในทิศทางบวกมากกว่าทิศทางลบถูกไหม
บวกมากกว่าใช่แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน
นะครับ
ของราคาห้นในขณะนั้นเหมือนกันครับ
คุรับ ทีนี้จุดสำคัญเลยนะครับกลับไปลองไปดูนะครับว่า แท่งเทียนในกราฟเราเนี่ย มันมีความหมายอย่างไรนะครับอาจจะไม่ต้องรู้ชื่อมันก็ได้แต่ถ้ารู้ก็ดีถูกไหมครับแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยไม่เป็นไรแต่ขอให้เข้าใจพฤติกรรมที่อยู่เบื้องหลังนะครับแรงซื้อแรงขายก็จะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยบอกแรงซื้อแรงขายและแนวโน้มระยะสั้นได้นะครับก็ลองไปฝึกดูกันเนาะและเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเราจะมาต่อด้วย
อือฮึ อ่า
pattern ในการกลับตัวของแท่งเทียนนะครับ
อืม
เราจะคัดตัวเด็ดๆมาให้อย่าลืมติดตาม week หน้านะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ